สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Salaryman Podcast นะคะ อยู่กับเลน่าค่ะ
และผมเตต้าครับ
พี่เตต้าคะคำว่าหนี้นี่แค่ได้ยินก็รู้สึกหนักอึ้งที่หัวใจแล้วนะคะ มันเหมือนมีเงามืดเล็กๆ ตามเราไปทุกที่เลยค่ะ แม้กระทั่งตอนจะกดสั่งชาบูปิ้งย่างมากินกับเพื่อนก็ยังมีความรู้สึกผิดแวบเข้ามาในหัวเลยค่ะ
<laughs> ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนน่าจะรู้สึกแบบเดียวกับเลน่านะครับ มันเป็นความรู้สึกร่วมของคนที่มีภาระทางการเงินจริงๆ วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยเรื่องเงามืดที่ว่านี้กันครับ แต่เราจะไม่ได้คุยกันแค่เรื่องตัวเลข ดอกเบี้ย หรือวิธีการชำระหนี้แบบแห้งๆ
แล้วเราจะคุยเรื่องอะไรกันหรอคะ
เราจะเจาะลึกไปถึงจิตวิทยาของหนี้ครับ ว่าทำไมหนี้ถึงไม่ได้โจมตีแค่กระเป๋าเงิน แต่ยังโจมตีหัวใจและความรู้สึกของเราอย่างรุนแรง และเราจะก้าวข้ามความรู้สึกแย่ๆเหล่านั้น ไปสู่การวางแผนปลดหนี้อย่างมีสติ และมีพลังใจได้ยังไงครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะเรื่องความรู้สึกนี่แหละค่ะ ที่เป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดเลย บางทีมันหนักจนเราไม่อยากจะคิดหรือทำอะไรต่อเลยค่ะ
ถูกต้องครับ นั่นคือประเด็นแรกที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยครับว่าทำไมหนี้ถึงจะปวดกว่าที่คิด จากข้อมูลของสมาคมด้านสุขภาพจิตหลายแห่ง และบทความทางจิตวิทยาการเงิน ระบุตรงกันว่าหนี้สร้างผลกระทบทางใจที่รุนแรงมากครับ 1 คือ ความอับอายและความรู้สึกผิด เรามักจะโทษตัวเองว่าไม่ดีพอ ไม่เก่งพอที่บริหารเงินพลาดทำให้ไม่กล้าบอกใคร เก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียว 2. คือความวิตกกังวลเรื้อรัง ความเครียดจากหนี้มันตามเราไปทุกที่จริง ๆ ครับ กระทบการนอน การกิน และสุขภาพกายในระยะยาว 3. คือการตัดสินใจที่แย่ลง สมองเราใช้พลังงานไปกับการกังวลเรื่องหนี้จนหมดทำให้เวลาต้องตัดสินใจเรื่องอื่นๆ แม้แต่เรื่องงานก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ
จริงทุกข้อเลยค่ะ โดยเฉพาะข้อแรก การไม่กล้าบอกใครนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวมากๆ เหมือนแบกปัญหาอยู่คนเดียวในโลกเลยค่ะ
และพอเรารู้สึกแบบนั้น สมองของเราก็จะสร้างกับดักทางคิดขึ้นมาซ้ำเติมเราอีกครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่ 2 ที่เราจะคุยกัน
กับดักทางคิด ฟังดูน่ากลัวจังค่ะ
ใช่ครับ ในทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม มีคำอธิบายเรื่องนี้ไว้ชัดเจนเลยครับ กับดักที่คนเป็นหนี้มักจะเจอคือ พฤติกรรมนกกระจอกเทศครับ เหมือนนกกระจอกเทศที่เอาหัวมุดดินเวลาเจอภัย เราเองก็ไม่อยากรับรู้ข่าวร้ายทางการเงิน เลยไม่กล้าเปิดดูใบแจ้งหนี้ ไม่กล้าเช็คยอดหนี้ของเหลือ เพราะกลัวจะช็อกกับตัวเลข อคติเอนเอียงเข้าหาปัจจุบัน คือสมองเราให้ค่ากับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ มากกว่าความสุขที่ยิ่งใหญ่ แต่ต้องรอในอนาคตครับ เช่น ขอซื้อกาแฟแก้วนี้ก่อนนะ ค่อยคิดเรื่องหนี้ทีหลัง ทั้งๆที่เงินก้อนนั้นเอาไปโปะหนี้ก้อนใหญ่ได้ และข้อสุดท้ายคือการทำบัญชีในใจ เรามักจะแยกเงินเป็นส่วนๆครับ เช่น พอได้เงินโบนัสหรือเงินคืนภาษี เราจะรู้สึกว่ามันเป็นเงินพิเศษที่ควรเอาไปให้รางวัลตัวเอง แทนที่จะมองว่ามันเป็นเงินก้อนเดียวกันกับเงินเดือน ที่สามารถเอาไปจ่ายหนี้ก้อนใหญ่ได้ครับ
โอ้โห เหมือนพี่เตต้ามานั่งอยู่ในใจเลน่าเลยค่ะ เป็นทุกข้อเลย โดยเฉพาะพฤติกรรมนกกระจอกเทศเนี่ยตัวดีเลยค่ะ แล้วเราจะสู้กับใจตัวเองแล้วกับดักพวกนี้ยังไงดีคะ
ดีมากครับที่เลน่าถาม นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดครับ คือการเปลี่ยนจากเหยื่อของความรู้สึก สู่การเป็นผู้ควบคุมเกม ซึ่งมีขั้นตอนที่ทำตามได้จริงดังนี้ครับ ขั้นตอนแรก เผชิญหน้าอย่างกล้าหาญครับ เราต้องสู้กับพฤติกรรมนกกระจอกเทศให้ได้ รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี แล้ว list รายการหนี้ทั้งหมดของเราออกมาใส่กระดาษหรือไฟล์ Excel ครับ เห็นตัวเลขทุกบาททุกสตางค์ให้ชัดเจน มันอาจจะเจ็บปวดในตอนแรก แต่นี่คือการเปิดไฟให้ห้องที่มืดมิด เราจะเห็นศัตรูของเราชัดเจน ขั้นตอนที่ 2 ปรับมุมมองความคิด บอกกับตัวเองดัง ๆ เลยครับว่าหนี้สินคือตัวเลขไม่ใช่ตัวตน การเป็นหนี้ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนล้มเหลว มันคือปัญหาทางการเงินที่ต้องแก้ไขเหมือนกับปัญหาอื่น ๆ ในชีวิต การใจดีกับตัวเองและให้อภัยตัวเองในขั้นตอนนี้สำคัญมาก เพื่อสร้างพลังใจให้เดินต่อครับ ขั้นตอนที่ 3 วางแผนการรบที่เหมาะกับเรา วิธีปลดหนี้ยอดนิยมมี 2 แบบ ซึ่งมีข้อดีทางจิตวิทยาต่างกันครับ แบบแรกคือ Debt Snowball คือการจ่ายหนี้ก้อนที่เล็กที่สุดให้หมดก่อน โดยไม่ต้องสนใจดอกเบี้ย วิธีนี้จะทำให้เรารู้สึกดี มีกำลังใจอย่างรวดเร็วเพราะเห็นหนี้หายไปทีละก้อนก้อนเหมือนปั้นก้อนหิมะเล็ก ๆ แล้วมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แบบที่ 2 Debt Avalanche คือการจ่ายหนี้ก้อนที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน วิธีนี้จะช่วยให้เราประหยัดเงินในระยะยาวได้มากที่สุด เหมาะกับคนที่มีวินัยและชอบเห็นผลลัพธ์ทางคณิตศาสตร์ครับ และข้อที่ 4 หาตัวช่วยและลดการตัดสินใจ ตั้งค่าการจ่ายหนี้อัตโนมัติไปเลยครับ เพื่อลดโอกาสที่เราจะลังเลหรือลืม และที่สำคัญหาเพื่อนร่วมรบ ลองคุยกับเพื่อนสนิท ครอบครัวที่ไว้ใจ หรือที่ปรึกษาทางการเงิน การได้ระบายออกมาจะทำลายกำแพงความอับอาย และทำให้เราได้มุมมองใหม่ๆครับ
เป็นขั้นตอนที่ชัดเจนแล้วเห็นภาพมากเลยค่ะ จากที่เคยรู้สึกมืดแปดด้าน ตอนนี้เหมือนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วนะคะ การยอมรับความจริงและใจดีกับตัวเองน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ การเดินทางพันลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอ และการเดินทางปลดหนี้ก็เริ่มต้นที่ก้าวแรกห่างใจของเรานี่แหละครับ
เป็นข้อคิดที่ลึกซึ้งและให้กำลังใจมากๆค่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้เลน่าก็อยากจะฝากคำถามทิ้งไว้ให้คุณผู้ฟังได้ลองกลับไปคิดกับตัวเองดูนะคะ
น่าสนใจครับ คำถามว่าอะไรครับเลน่า
ถ้าคำว่าหนี้เป็นเพียงปัญหาที่ต้องแก้ไขไม่ใช่ตัวตนเรา ก้าวแรกเล็กที่สุดที่เราจะลงมือทำเพื่อแก้ปัญหานี้ให้ได้ภายใน 7 วันข้างหน้านี้คืออะไรคะ มันอาจจะเป็นแค่การลอง list รายการหนี้หรือว่าการตั้งค่าการจ่ายหนี้อัตโนมัติแค่หนึ่งรายการก็ได้ค่ะ ลองเก็บคำถามนี้เป็นคิดและลองมือทำกันดูนะคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ถ้าหากชอบเนื้อหาที่ทั้งสนุกและมีสาระแบบนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่อง Salaryman Invest ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ